โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เดิมคือโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่ สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ รวมเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในลำดับที่ สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมได้รับอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี มีตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม เป็นปรัชญาของโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีชมพู กรมท่า
อยู่ภายใต้การบริหารงานของรองผู้อำนวยการโรงเรียน สาม ท่านได้แก่ นางสาวอังคณานาสารี รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางพิมเพนไมโพ รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการและบริหารงบประมาณ นางสาวบุญหลายหมื่นเท้า รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน นักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน มีวิสัยทัศน์คือ ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ผ่านการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย คือ ห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ เอ็ม โอ ยู ซี พี โอ หลักสูตรทวิศึกษาบูรณาการร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรม และวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การโรงแรม และการพยาบาล ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล เอ็ม โอ ยู สโมสรฟุตบอลอุบล ยู เอฟ ซี ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ และล่าสุดคือห้องเรียน e-sport ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งแรกในประเทศไทย โดยได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัท Infofed จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยความร่วมมือของผู้บริหารคณะครู ตลอดจนภาคีเครือข่าย โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน จึงนำมาสู่นวัตกร เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลนวัตกรรมด้านการป้องกันทุจริตคอร์รัปชันดีเด่น ชื่อผลงานเกม ฮูชีตยามาโจ รางวัลรองชนะเลิศนวัตกรรมนาโนระดับประเทศครั้งที่ เก้า โดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชื่อผลงานเทียนพรรษานาโนซิงค์ออกไซด์ รางวัลชนะเลิศ ในโครงการการฝึกอบรมพัฒนาความรู้และทักษะความสามารถการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อผลงานเครื่องแรปแมสผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ซึ่งเป็นโรงเรียนแรกในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ จากการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างเด่นชัด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ AccuLearn และโรงเรียนแกนนำวิทยาศาสตร์พลังสิบ และที่สำคัญได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร การพัฒนาการเรียนการสอนยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ทำหน้าที่ปลูกฝังความรู้ ภายใต้ปรัชญาความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม บ่มเพาะเยาวชนให้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกคน ยืนหยัดมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะหล่อหลอมให้เยาวชนก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นใจ